สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่ FRIMONREAD เดือนธันวาคมกันนะคะ อันนี้จะเป็นช่วงปลายเดือนธันวาแล้วนะคะ เป็น special clip ที่พูดถึง top 3ของที่ผ่านมาของแต่ละคนนะคะ ก็คือว่ามีหนังสือในดวงใจกันบ้างไหมหลังจากที่อ่านกันมาแล้วทั้ง 5-6 เดือนนี้นะคะ เรายินดีต้อนรับจุ๊บแจงค่ะ
สวัสดีค่ะ
เย้ สิ้นปีแล้ว
เย้ โอ้ยปีนี้มันเร็วมากเลย
เราอยู่กันมา 5-6 เดือนแล้วจุ๊บ
เออดีใจเนาะทำมาได้5-6 เดือนแล้วตอนแรกนึกว่าจะไปไม่รอดตั้งแต่เดือนแรกนะคะไอ้คลิปเปิดตัวของเราทั้งคู่ที่แบบมันลุ้นกันนะคะว่าเราจะอะไรนะจันแรกของเดือนและศุกร์สุดท้ายของเดือน
<laughs> จัดกระกุกกระกัก
<laughs>
ค่ะวันนี้นะคะก็ เป็น top 3ที่ผ่านมาของแต่ละคนก็คือจะให้พิงแล้วก็จุ๊บแจงนะคะ เลือกหนังสือที่อยู่ในดวงใจจากที่ฟังมาทั้งหมดทั้งที่อ่านเองและไม่ได้อ่านเองนะคะ 3เล่มแล้วก็บอกว่าชอบประทับใจเพราะว่าอะไร โอเคงั้นเริ่มที่จุ๊บแจงก่อนเลย
ได้ จริงๆอ่ะชอบเยอะมากเลยพิงตอนแรกแอบแบบคุยกับพิงหรือเราจะแบบ top three ที่เราอ่านเองอันนึง top three ที่พิงอ่านเองเนาะพิงอาจจะรู้สึกเยอะไปปะวะหกเล่มเลยอะนะ
เดี๋ยวคุณผู้ฟังไปตามฟังย้อนแล้วก็แบบเฮ้ยมันจะหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอ่านมาแค่นี้ไม่ใช่
เออ คือแบบเลือกยากมากเลยแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะเลือกอันของเขาอันนึงอันของพิงอันนึงแล้วก็อันที่เราอ่านด้วยกันอันนึงพิงคือ
อืม
อัน
อุ๊ย
ในส่วนของเขาเองอ่ะจริงๆอะชอบหลายอันแต่ชอบอันนี้สนุกสุด AI Super Power ละกันเขารู้สึกว่าแบบ
เฮ้ย
มันดีอ่ะเขาชอบคือเล่มอื่นมันจะเป็นแนวพัฒนาตัวเองเนาะมีหลายอันมาก
อืม
มันตัดกันไม่ขาดเหลือเกินเราเอาแหวกแนวมาเลยละกัน AI Super Power อ่านเล่มนี้เราก็คือ รู้สึกสนุกรู้สึกแบบเราไม่เคยรู้เกี่ยวกับทางด้านฝั่ง พวกสตาร์ทอัพของประเทศจีนมาก่อนเนาะไม่ว่าจะจากสื่อ ในสื่อในข่าวที่ไหนก็แล้วแต่ไม่รู้อะเพิ่งมารู้ในเล่มเนี้ยแล้วก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันสนุกกว่าที่คิดแล้วก็แบบเขาชอบอ่านอะไรของฝั่งประเทศจีนอยู่แล้วอะพิงอันนี้ก็เลยแบบให้เป็นอันที่แบบเป็น
เออ
หนึ่งใน top three ที่แบบเฮ้ยประทับใจมากอ่านแล้วเปิดโลกอ่านแล้วอยากเขาอยากไปอ่านเขาไปเจอเล่มหนึ่งที่มันเป็นแบบเกี่ยวกับเล่าเกี่ยวกับจีนโดยเฉพาะอีกอันเหมือนกันพิงแต่ยังไม่ได้ซื้อมาแบบพออ่านอันนี้แล้วเป็นแรงบันดาลใจ
โอ้ย
ให้อยากได้เล่มนั้นเลยทีเดียว
นึกว่าที่ซื้อมาแล้ววันก่อนที่งานหนังสือ
ไม่ใช่อันนั้นอันเนี้ยเขาไปเจอในซีเอ็ดที่เซ็นทรัลอะแต่ยังไม่ได้สอยมา
อ๋อ
โอเคนี่คือเล่ม
อีกแล้วเหรอ
ยังไม่ได้สอย ดองเยอะไปแล้ว
<laughs>
เออนั่นแหละอันนี้ก็จะเป็นเล่มที่แบบเป็น top three ใน ของเขาส่วนของพิงค์เขาอะชอบเรื่องนี้เรื่องที่มันเป็นวันที่เหมาะกับขนมปังซุปและแมวอ๋อเพอมีแมวไม่ใช่
อือหือ เออ
เอ้ยเราว่ามันเป็นเรื่องราวที่แบบอบอุ่นแม้ถึงมันก็จะมีความเศร้ามีความ
อืม อืม
dynamic ในเรื่องอะเนาะแต่ก็รู้สึกว่าแบบ
อืม
ชอบตรงที่พิงเล่าแล้วตัวละครมันก็ดูมีการเติบโตดีอะแบบเขาชอบเหมือนพอโตขึ้นมาแล้วอะเรื่องที่มันมีพระเอกนางเอกอะเบื่อแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องที่แบบไม่ได้ต้องมีก็ได้แต่ว่ามันจะเป็นเรื่องราวที่ตัวละครมันค่อยๆเติบโตอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบ
อืม อืม
ชอบ ก็จะเป็นเรื่องนี้ของพิงเนี่ยแหละ ชอบอยากกินซุปกับขนมปังด้วยแหละพอฟังแล้ว
เออ มัน <laughs> นึกว่าชอบเพราะมีแมว
เออแมวมันก็เหมือนที่พิงเล่าอ่ะแมวมันไม่ได้ดูมีบทบาทมากนะปะวะ
ใช่ใช่มันเป็นแค่แบบเออตัวละครที่เป็นกำลังใจให้ตัวละครอีกที
เออเราก็แบบเหมือนพอฟังที่พิงเล่าเรื่องนี้เราก็แบบถ้าจินตนาการว่าตัวเองเป็นตัวละครในเรื่องอากิโกะเหรอเออแล้วฉันจะอยู่ยังไงฉันจะทำยังไงนะก็แบบคิดเหมือนกันเหมือนที่เราทำคลิปว่าแก่ตัวไปทำจะแบบจะทำยังไงอะพิง
จริงแบบรู้สึกว่าทำไมเออคือการที่เราจะได้เรื่องของคนคนหนึ่งที่แบบได้บทการเรียนรู้อะเราก็ต้องรู้สึกว่ามันได้ผ่านอะไรมาเยอะมากทั้งแบบเป็น
<laughs> ทำอะไร
curve ภูเขาอะแบบขึ้นขึ้นลงลงอะกับชีวิตแล้วแบบเราผ่านมันมาได้ยังไงแล้วพอเราผ่านไปอะวันหนึ่งเรามองกลับมาจริงๆอะเราก็จะรู้สึกภาคภูมิใจกับมันจริงๆนะคือแบบตอนนั้นก็คงไม่ทุกข์เท่ากับตอนที่ตอนเจอแล้วอะ
เออ
อืม
ก็เป็นเรื่องดีๆต้องถามว่า
ผ่านไปให้ได้ก่อนต้องผ่านไปให้ได้ก่อน
พิพิงไปหาหนังเรื่องนี้ดูหรือยังเนี่ย
ยังหาไม่ได้เลยเพราะว่าแบบไม่มีที่ถูกลิขสิทธิ์เออหาไม่ได้ฟูลเอ็มวีเอ้ย
อ้าวเหรอ
full movie ก็ไม่เจอ ก็แบบ
เอ้ยเสียดาย
ใช้วิชากำลังภายในเอออยากดู
เอ้ยเดี๋ยวถ้ามีส่งมาให้ดูหน่อย
<laughs>
โอเค
แต่ว่าหนังสือนี้ทำปกใหม่ไปหลายรอบแล้วนะ
อ่ะ เออแต่ก็อันที่พิงเอาปกมาให้ดูก็น่ารักสวยดีนะมันยังมีแบบอื่นอีกเหรอ
อืมมีปกล่าสุดมันทำใหม่แล้วตีใหม่แล้ว
อืม อืม โอเคนั่นแหละก็จะเป็นอันที่ชอบที่สุดที่ของที่พิงเอามาเล่าให้ฟังเนาะแล้วก็อีกอันนึงเล่มที่อ่านด้วยกันคอชอบ Into the Magic Shop อันนี้ก็ยังเป็นอันนึงที่แบบประทับใจอยู่
อืม
รู้สึกว่า อยากจะเอามาทำแต่ยังไม่ได้ทำสักทีเลยพิงแบบเออมันเหมือนแบบเราจะปฏิบัติตามกฎที่เขาสอนกันมาได้เราต้องมีเวลาให้กับตัวเองเนาะแล้วมานั่ง นั่งนั่งอยู่กับตัวเองอะซึ่งไม่มีเวลาสักทีพี่
อืม ไม่เหมือนเออต้องครั้งอันแรกเลยของมันต้องอยู่กับตัวเองก็เลยค่อนข้างจะต้องหาที่สงบสงบอยู่คนเดียวนิดนึง
ใช่ก็เลยรู้สึกว่าก็เป็นเล่มที่แบบ มันวิธีการที่เขาแนะนำมามันน่าทำตามซึ่งยังไม่ได้ทำก็เลย เก็บเอาไว้ในดวงใจเพื่อที่จะได้เอามาทำตามละกัน
<laughs> เออแล้วอีกเล่มครบยัง
ครบแล้วก็คือสามเล่มของเขาก็คือ
<laughs>
AI Super Power เนาะแล้วก็วันที่เหมาะกับขนมปังซุปและแมวแล้วก็สุดท้ายก็คือ Into the Magic Shop จะเป็น top 3 ของปีนี้นะคะเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันว่าปีหน้าจะเป็นอะไรปีหน้าจะอ่านอะไรบ้างก่อน
เออซึ่งเราก็อ่านกันไปเยอะเหมือนกัน
<laughs> อ่ะ เออเยอะเนาะแล้วพิงค์อ่ะพิงค์ top 3 ของพิงค์
top 3 ก็คือไม่ได้เรียงตามความชอบนะคะแต่ว่าเรียงจากแบบที่เราออกอากาศกันไปนะเล่มแรกที่ชอบแบบฝังใจคือ Designing Your Life มากคือแบบ
อืม
คือนอกจากที่แบบต้องพูดว่านอกจาก Design Thinking อะเนาะที่เขาอ้างอิงมาเป็นหนังสือใช่ไหมมันก็ยังมีแบบฝึกหัดอื่นให้เราทำไปกับหนังสือด้วยในเรื่องของการค้นหาชีวิตอะไรเงี้ย ชอบตรงที่มันแบบสนุกที่ให้เราได้ค้นหาชีวิตไปกับแต่ละบทของหนังสือที่รู้สึกว่ามันจะช่วยเราได้จริงๆอย่างเช่นว่าแบบบททดสอบว่าเราอ่ะมีความสุขกับเรื่องไหนให้เราสังเกตตัวเองก็จะคล้ายๆกับเล่ม Into the Magic Shop ของจุ๊บใช่ไหมที่แบบ
อืม
ให้พลังลมปราณอะไรเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นแบบว่า ให้ดูประมาณว่าสังเกตตัวเองมากกว่าให้แบบเรามีสติกับการกระทำของตัวเองแล้วก็มีการทบทวนมีการรู้ทันตัวเองว่าตอนเนี้ยคือเรากำลังรู้สึกกับมันยังไงแล้วก็ทำอะไรอยู่แล้วเราชอบแบบไหนอะไรเงี้ยก็คือชอบอันนี้ที่แบบให้เราได้ฝึกทำจริงๆนะปกติเราจะ ได้โจทย์มาแบบว่าอะไรที่เราแบบรู้สึกว่ารู้จักตัวเองดีไหมอะเราก็จะตอบไม่ได้แล้วว่าเราต้องทำยังไงว่าเรารู้จักตัวเองดีไหมถูกปะเราชอบอะไรเรายังแบบเราชอบจริงหรือเปล่าแต่บางทีคือแบบ อาจจะเป็นเรื่องที่เราไม่ได้สังเกตมาตลอดไงแต่ต้องสังเกตว่าอะไรที่เราชอบที่สุดมันเกิดจากการที่เราสังเกตหนังสือเล่มนี้มันก็จะช่วยบอกว่าวิธีที่เราจะรู้จักตัวเองได้ดีขึ้นอ่ะคือมีวิธีประมาณไหนบ้างก็เลยรู้สึกว่าเล่มเนี้ยมันค่อนข้างจะแบบค่อนข้างเป็นตรรกะที่ชัดเจนให้เห็นเป็นรูปว่าแบบฝึกหัดประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ให้ทำตามอันเนี้ยก็สนุกดีแล้วก็อีกอันจะเป็น AI ที่จุ๊บชอบเหมือนกันอันเนี้ยที่ฟังจุ๊บเล่าแล้วรู้สึกว่ามันสนุกใช่ก็คือที่บอกจุ๊บว่าแบบชอบฟังจีนกับอเมริกาที่จุ๊บเล่าอ่ะ
วายจริงป่ะ
แล้วชอบดูความคิดของสองที่ว่าแบบว่ามันจะเป็นประมาณไหนซึ่งแบบเราก็จะรู้อยู่แล้วว่าสองประเทศสองซีกโลกมันก็จะมีความ
เออ
อะไรนะเขาเรียกค้านกันไปค้านกันมาเนาะมันก็รู้สึกว่าเป็นกลยุทธ์ที่แบบประเทศมหาอำนาจเอามาชนกันเรารู้สึกสนุกดีอะไรเงี้ยแล้วก็แบบพอแล้วพออีกเล่มหนึ่งจะเป็นเล่มกลยุทธ์ฟักทองยักษ์ที่อยู่ใกล้ๆซุปขนมปัง
เนาะ เออว่ะ
ชอบเพราะว่ามีของกินไม่ใช่ชอบเพราะว่าแบบ
อืม
มันสอนแบบเปรียบเทียบเราเปรียบเทียบการอะไรนะการทำมาค้าขายการตลาดอ่ะ
เออทำธุรกิจ เออ
การทำธุรกิจอ่ะเปรียบเทียบกับการปลูกฟักทองซึ่งแบบรู้สึกว่ามันเข้าใจง่ายดีสำหรับคนที่แบบว่าเพิ่งเริ่มต้นแบบเรียนรู้การทำธุรกิจอะไรประมาณนั้นแล้วก็ชอบที่มันสอนให้เลือกตัดวัชพืชในชีวิตทิ้ง ให้เปรียบเทียบกับการอะไรนะปลูกฟักทองที่มันชัดเจนบางทีเราก็ลืมไปว่าแบบลูกค้าเล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาก็แบบบอกเหมือนนึกถึงตัวเองอะว่าแบบเราก็รู้สึกว่าเอ้ยแต่ฉันเป็นลูกค้านะเหมือนกับฉันเป็น holder NFT นะแต่ฉันซื้อตัวเดียวอะไรเงี้ยแต่ฉันก็อยากจะมีสิทธิ์เสียงเท่ากับคนซื้อ120ตัวอะไรเงี้ยเออบางทีฉันก็แบบว่า ก็แนวแนวแบบนั้นคือบางทีเราอาจจะเป็นแค่วัชพืชก็ได้ให้เขาแบบกำจัดเราได้แล้วเขาควรใส่ใจกับคนที่เป็นเงินหนาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งก็แบบเอออันเนี้ยเขาสอนดีตรงที่แบบว่าเปรียบเทียบกับการปลูกฟักทองว่าบางทีอะการตัดวัชพืชอะมันก็จำเป็นนะในการที่เราจะทำธุรกิจให้มันใหญ่โตขึ้นแล้วก็ชอบที่มันเปรียบเทียบให้เห็นภาพมากขึ้นแล้วก็อร่อยไม่ใช่
<laughs>
<laughs> เออก็แบบได้รู้ประมาณว่าเออเรื่องการ แล้วเขาก็ยังสอนเรื่องการปลูกฟักทองยักษ์ด้วยนะแบบสอนว่ามีพันธุ์อะไรนู่นนี่นั่นใช่ไหม
อืมใช่
เออก็ผูกเป็นแยบยลอ่ะผูกเขาเรียกอะไรผูกเรื่องได้อย่างแยบยลประมาณผูกกับธุรกิจได้อย่างแยบยลก็ชอบมันเพลินอ่ะฟังแล้วก็เพลินดี
อืมเล่มนี้จริงๆก็ดีอย่างที่บอกอะถ้าให้เลือก top three ของตัวเอง top three ของพิงค์อะฟักทองยักษ์ก็จะติดอันดับเหมือนกันพิงค์
<laughs> ใช่แล้วแบบเออแล้วแบบรู้สึกว่าแบบเรื่องที่เล่ามาทั้งหมดอาจจะชอบแบบเรื่องเล่าอาจจะให้คะแนนไม่ได้เลยคือชอบทุกเรื่องที่เป็นเรื่องเล่าเพราะชอบฟัง <laughs> ชอบฟังเรื่องคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าแบบมากกว่าทรีก็คือจะให้ห้าหกเจ็ดแปด
<laughs> เออเรื่องเล่ามันแบบดูฟังง่ายย่อยง่ายอันอื่นมันอาจจะแบบต้องยังไงใช้ความพยายามมากขึ้นหน่อยมันไม่เพลิดเพลินละกั่นเออ
ใช ใช่คือที่เลือกมาจากความชอบก็คือว่าเกิดจากการอ่านง่ายย่อยง่ายแล้วก็เข้าใจง่ายแล้วก็แบบว่าประทับใจกับมันอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าบางเล่มที่ไม่ได้เลือกอะก็ไม่ได้แปลว่าไม่ชอบเลยนะแต่ว่าบางเล่มที่แบบ ที่ไม่ได้เลือกมาเพราะว่ารู้สึกว่าบางเล่มมันอ่านเยอะอ่านยากต้องมีสติในการอ่านแล้วมันลึกอะไรเงี้ยเหมือนแบบ emotional agility think again อะไรเงี้ยแล้วก็แบบอะไรนะ influence people อย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างจะเป็นหลักการจิตวิทยาเยอะค่อนข้างแทรกเนื้อหาก็เลยไม่เลือกมาติดอันดับท็อปทรีที่คิดว่าประทับใจแต่ก็คือเป็นหนังสือที่ดีนะเขารู้สึกว่าแบบเนื้อหามันถ้าอ่านเอาหลักอ่ะมันก็ได้เยอะ
อืมจริงๆอันไอ้พวกนั้นนะที่พิงค์บอกมันก็ดีทุกอันอะที่ยกเคสมาเนาะเพียงแต่มันจะแบบมันดูจริงจังแล้วมันแบบไม่ได้แบบเพลินๆนะเนาะ
ใช่ ใช่ เลยจำได้ตอนอ่านคือแบบซีเรียสมากตอนนั้นคือแบบหนามากแล้วก็แบบอ่านเคสแล้วคือเคสเยอะมากแต่ละเล่มคือหนาเป็นปึกแล้วก็แบบเคสคือแบบที่สุดแล้วต้องคัดมาพูดให้ฟังว่าแบบจะได้ไหมจากการคัดมาแล้วอะไรเงี้ยก็กลัวจะตีความผิดเหมือนกันนะ
เออ เออเออใช่เออใช่ช่วงอ่านที่เราทำกันเดือนแรกเขาก็รู้สึกเหมือนกันว่าเอ๊ะที่เราอ่านแล้วเราออกมาเล่าอ่ะกลัวจะถ่ายทอดออกมาแล้วผิดผิดผิดความหมายตีความผิดเหมือนกัน
ใช่ เออเออใช่ซึ่งแบบคุณผู้ฟังถ้าฟังอยู่ก็คือสามารถคอมเมนต์ได้แนะนำได้หมดเลยนะคะพวกนี้ก็คือเราทำจากประสบการณ์ที่เราอ่านเองทั้งนั้นซึ่งแบบบางอันก็อาจจะตีความคนละแบบกันอะไรอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์ได้หมด
ใช่พร้อมจะนำไปปรับปรุงนะคะทุกคน เออแล้วนี่ก็จะเป็น top three ของเราทั้งคู่เนาะแบบยังไงก็แบบเออเผื่อคนไหนผู้ฟังทุกคนนะคะอยากจะแบบมาแชร์แบ่งปัน top three ที่แบบติดตามเรามาแล้วชอบอันไหนของเรามากที่สุดก็อยากให้คอมเมนต์เหมือนกันอยากรู้ว่าเออทุกคนชอบอันไหน แล้วก็แบบเราจะได้แบบอ๋อคนที่ตามเราชอบอันนี้เนาะเดี๋ยวเราจะไปหาแนวนี้มาให้อีกนะคะ
<laughs> หรือไม่ก็เป็น top 3 ที่คุณผู้ฟังชอบอ่านในปีนี้ก็ได้ เพราะว่าเนี่ยก็สิ้นปีแล้วเนาะ
อืม ใช่เลย
เผื่อเราไปตามมาอ่านบ้าง
ไปหามาดองบ้างค่ะ <laughs> ล้อเล่นเนาะ
<laughs> ยังดองไม่พออีกเหรอจุ๊บ
ดองได้ทั้งปีเราพิงปีหน้าทั้งปีเนี่ย
<laughs> ไม่ได้แล้วไม่มีที่วางไว้ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็น top 3 นะคะ ที่ผ่านมาทั้งหมดของพิงแล้วก็จุ๊บแจงนะคะ ก็มีเล่มไหนที่คุณผู้ฟังชื่นชอบเป็นพิเศษที่เราเคยอ่าน spoil กันไป หรือว่ามีเล่มไหนที่คุณผู้ฟังประทับใจของตัวเองที่เคยอ่านมาในปีนี้ 3 เล่มเป็น top 3 นะคะ ก็เอามาแชร์กับเราได้ค่ะ หรือว่ามีอะไรคอมเมนต์อยากให้เราทำในปีหน้านะคะ ก็สามารถบอกได้เหมือนกัน เพราะว่าปีหน้าเราจะมีการเปลี่ยนแนวทางช่องใหม่ เป็นเกี่ยวกับการอ่านที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คอมเมนต์กันมาได้ค่ะ ว่าอยากให้เราอ่านอะไรเพิ่มเติมมากกว่าหนังสือหรือเปล่านะคะ สำหรับวันนี้พิงค์กับจุ๊บแจงนะคะ ก็ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เป็นคลิป Countdown Talk ค่ะ บ๊ายบาย
บายบายบุยบุย